คือชอบโชว์ว่าฉันรักพ่อแม่นะพ่อแม่ฉันมาส่งฉันนะอะไรเงี้ยฉันขอร้องไห้โชว์เพื่อน อะไรเงี้ยก็วันแรกครับวันแรกกับวันที่สองนิดๆแล้วก็ไม่มีแล้วครับตอนนี้ก็ส่งไม่ต้องลงไปส่งจากรถแล้วก็เปิดประตูเขาก็เดินลงไปเองอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ วาดรูปตอนนี้คือต้องเรียนจริงว่าช่วงซัมเมอร์ที่หยุดมาคือ ก็พาเขาเที่ยวอะเนาะ นะฮะแล้วก็คุณแม่เองก็ตอนนั้นช่วงหน้าทุเรียนด้วยอะไรช่วงครึ่งแรกที่เขาหยุดอะไรเงี้ยก็ทำทุเรียนทำผลไม้ทำผลิตภัณฑ์เคยจันอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีเวลาที่ให้เขากลับไปเข้าคลาสวาดรูปสักเท่าไหร่พอเรายุ่งกับ งานเสร็จผมปิดกล้องเสร็จด้วยผมก็ถ่ายละครทุกวันถ่ายซีรีส์ทุกวันพอทุกอย่างจบแล้วมันมาจบพร้อมกันปุ๊บก็บินเลยพาลูกไปเที่ยวเลย อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีโอกาสให้เขากลับไป ขัดสนิมในเรื่องของการวาดรูปในช่วงที่ปิดไป แต่ว่าตอนนี้กลับมาเปิดเทอมเดี๋ยวก็ต้องกลับไปวาดแล้ว อะไรอย่างนั้นก็เลยแบบพอช่วงที่เขาหยุดก็ ให้เขาหยุดเต็มที่แต่ว่าเวลาอยู่ที่บ้านเขาก็ยัง scribble อะไรไปเรื่อยๆก็ยังแบบมีวาดนู่นวาดนี่อะไรของเขาเพราะว่าเขาชอบตรงนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็น่าจะแหละดูจากทรงว่ามาทางน่าจะมาศิลปะแหละแต่ว่าจะไม่รู้ว่าจะไป landing ศิลปะตัวไหนอะไรเงี้ย ครับ ใช่ก็มีคลาสมีโรงเรียนที่เป็นเหมือนเป็นคอร์สอะครับผมเป็นคอร์สที่ไปแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไปสัปดาห์ละครั้งบางทีก็2 อาทิตย์ครั้งอะไรก็แล้วแต่ว่าง แล้วแต่น้องเพราะก็ต้องดูน้องด้วยเพราะน้องก็เรียนว่ายน้ำด้วยอะไรด้วยก็ไม่อยากให้ load จนเกินไปไม่อยากให้เขาแบบว่าเหมือนรู้สึกว่าทำไมชีวิตฉันต้องมีแต่การเรียนอะไรเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่ที่เราจะเสริมให้กับเขานอกจากเวลาเรียนก็จะเป็นเหมือนกิจกรรมมากกว่าเปียโน วาดรูปว่ายน้ำก็มันก็แข็งแรงสำหรับตัวเขาเสืออีกหน่อยเผื่ออีกหน่อยถ้าเกิด เขาได้ดีทางนี้ขึ้นมา มันก็อาจจะต่อยอดสำหรับตัวเขาเองได้ในหลาย ๆ ทางมันจะเป็นทุนการศึกษาเองอะไรเอง แล้วก็มองมองไว้ ตรงนี้อะไรเงี้ยครับ ก็มีประมูลไปแล้วครับ มีประมูลที่เหลือก็ขอเก็บบ้างครับ <laughs> เก็บเก็บ จำไม่ได้ก็หลักหมื่นหลายหมื่นอยู่นะฮะหลายหมื่นอยู่หลายหมื่นอยู่ใช่กับรูป landscape รูปหนึ่งใช่ ตอนนั้นรู้สึกให้กับ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะโครงการ เด็กตาบอดแล้วบอกผมไม่แน่ไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าทุกโครงการเนี่ยถ้าเราได้มีส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือ ผมว่าตรงนั้นมันก็ รู้สึกอิ่มแล้วเรารู้สึก happy รู้สึกอิ่มอิ่มกับ ความตั้งใจของเราตรงนั้น แล้วคงไม่ได้มองว่าจะต้องไปที่นี่นะ ตรงนู้นนะ อะไรอย่างนี้แบบ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ยังมีโอกาสอยู่เรื่อยๆ อะไรที่เราคิดได้เราก็ทำ เราวันนี้ถ้าเกิดคิดได้เราอยากจะไปช่วยกับ foundation นี้ หรืออะไรแบบนี้เราก็สามารถทำได้เลย คือโดยที่ไม่จำเป็นต้องรอ ให้มีเกิดโครงการขึ้นมาแล้วเราจะได้เข้าไปแบบว่า ไปร่วมอะไรเงี้ย คือจริงคือมูลนิธิพวกนี้เขาก็อยู่ของเขาอยู่แล้วอยู่ตลอดเขาก็เปิดรับทุกวันอะไรเงี้ยเพราะช่วงไหนถ้าเกิดเรารู้สึกเฮ้ยวันนี้เราอยากรู้สึก ทำบุญเราอยากไปช่วยเหลือหน่อยเราก็ไป ก็มักจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วกับที่ครอบครัว แล้วแต่รูปเลยแล้วแต่สเกลก็รูปทั่วไปแต่ตัว canvas ใหญ่นั้น รูปบ้านรู้สึก มากกว่า 12 ชั่วโมงถ้าจำไม่ผิดใช่ใช่ หลายคลาสอยู่เหมือนกันครับครับ